สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องพรรณภา ขาเลาะนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่ตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 ค่ะ ก็วันจันทร์กับวันอังคารนะคะ ก็จะมีตลาดนัดช่วงเช้าจนถึงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมไม้ตลาดนัดนะคะ ว่าที่นี่เขาจะมีไม้อะไรขายบ้างนะคะ พิกัดตลาดนะคะ อยู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แขวงทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนานะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ตลาดก็จะขายอยู่สองข้างทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชวนชมด่าง ค่ะ อ๋อ ร้านนี้นะคะ มีบอล ไซส์ baby มีหงเหิน แล้วก็มีนางไหมนะคะ
ฝากเพจด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ มีไหลขาว เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ขายเท่าไหร่ล่ะคะ เงินไหลมาด่างขาว
กระถางละ500ค่ะ
กระถางใหญ่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห กระถางละ500นะคะท่านผู้ชม
แล้วก็มีไซส์นี้นะคะ150
อ๋อ ไซส์นี้150ไม่เห็นมีไหลเหลืองเลย
ลายเหลืองไม่ได้เอาออกมาค่ะ เพราะว่า ราคามันลงมากก็เลยไว้ทำจำนวนอย่างเดียว
อ๋อ
ทำจำนวนไว้เยอะๆ เอาสักแบบ200-300ต้นก่อน ค่อยเอามาขาย
อ๋อเหรอคะ <chuckles>
ค่อยมาขายถูกๆ ตอนนี้ยังขายถูกไม่ได้ไง
ก็จะมีเป็นอย่างอื่นนะคะ อันนี้ อีพีหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ อีพีค่ะ250ค่ะ
อีพีนะคะไซส์นี้
อีพีด่างขาว
ด่างขาวไซส์นี้นะคะ250 บาทนะคะ
แล้วก็มีไซส์นี้
อ๋อ ไซส์นี้อ่ะ
650
ฉีกแล้วอ่ะ ใบนะคะ650 โอ้สวยแล้วอ่ะ
ค่ะ
อันนี้สวยแล้วนะคะ ก็จะมีประกายดาวให้ชมด้วย โอ้โห อย่างประกายดาวงี้ขายเท่าไหร่คะ
ต้นนี้15,000ค่ะ
15,000 บาทนะคะ
แล้วก็จะมีไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้อันนี้6,000ค่ะ
อ๋อ
ก็จะด่างน้อย
ด่างน้อยกว่า
ประกายน้อยมาหน่อย แล้วก็ไปลุ้นเอา ใบใหม่ก็จะเปิดด่างขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ได้ลุ้นอยู่เนาะ
ใช่ โอ้อันนี้แบบ แม่เป็นชมพูนะคะ
ค่ะ
แม่เป็นชมพู
อ๋อ ด่างชมพูนะคะ
แต่ว่ามันน้อยไง
ค่ะ
ก็เลยขายราค
ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากเพจนะคะ บ้านสวนหยาดทิพย์ด้วยนะคะ ก็จะมีเพจบ้านสวนหยาดทิพย์เนาะ มีไม้อัปเดตให้ชมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ฝากเข้าไปติดตามชมทางด้านเพจด้วยนะคะ ไม้สวยค่ะ แล้วอย่างหงเหินอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะไซส์เนี้ย
อันนี้ขายอยู่400ค่ะ
อ๋อ ราคา 400 นะคะ สายบอลก็มีให้ชมเรื่อยๆ
ไม้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ด่างเยอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ด่าง อันนี้คืออะไรคะ
พริกด่างค่ะ
พริกด่าง
100ค่ะ
100 บาทนะคะ มีพริกด่างให้ชมด้วย
เผื่อใครอยากทำกับข้าว
อ๋อ <laughs> ทำกับข้าว
เดี๋ยวบางคนบอกปลูกไม้ด่างแล้วกินไม่ได้ไง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เลมอนอย่างเลมอนอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ เลมอนลาย
เลมอน 100ค่ะ
100 บาท อ๋อ ราคาแบบว่าน่าไปเลี้ยงมากเลย
อันนี้ 100อันนั้น150 จ้า
อ๋อ ถ้าต้นใหญ่ขึ้นมาจะ150นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กอย่างนี้100นะคะ มีเสน่ห์จันทร์เยอะเลยนะคะ ใครที่สายเสน่ห์จันทร์ที่นี่ก็มีนะคะ เลมอนลาย มีจำนวนนะคะ ร้านนี้ก็จะมีบอลให้ชมด้วยนะคะ มีนางเสือดาว อ๋อ โอ้โชคดีจังเลย มีเมืองเกาะเกร็ดให้ชมนะคะ กับธาตุบางแก้ว แล้วก็มีอสงไขย ขอโทษนะคะ เท่าไหร่เหรอคะเมือง อ๋อ เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เจ้าของร้านนะมาแอบถ่ายนะคะ เจ้าของร้านไม่อยู่ก็เดี๋ยวไม่ได้อัปเดตราคาให้ชมนะคะ ชมไม้ไปก่อนแต่ไม้สวยนะ มีเจ้าปอแก้วด้วยนะคะ ไซส์ baby แล้วก็มีชายชน มีธาตุบางแก้วนะคะ หลายกระถางเลย มีพันดาวนะคะ ไม้สวย เมืองเกาะเกร็ดหน้าสวยเชียวค่ะ อันนี้เป็นกระดาษด่างนะคะ ทรัพย์ทวีคูณ มีสัจธรรมนะคะ มีสัจธรรม มีทรัพย์ทวีคูณ มียอดมงกุฎยอดมงกุฎขายเท่าไหร่ล่ะคะอย่างเงี้ย
ยอดมงกุฎต้นนี้1,200ครับ ครับต้นนี้ 700
1,200นะคะ แต่คือเขาไม่ด่าง
ครับนี่ด่างมาแล้วนี่
นะคะ อ๋อ
ด่างแล้ว อันนี้ไม่ด่าง 700 นี่ก็ไม่ด่างที่แรกด่างมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็จะมีอันนี้เป็นเก
เกษตรศาสตร์
ษตรศาสตร์นะคะ ไม่ใช่พริกเกลือเนาะ เป็นเกษตรศาสตร์ ขาวจะเยอะเลยนะคะ ขาวจะเยอะเลย แล้วก็มี100 บาทนี่คือสิริโชคเหรอคะ
ไม่ใช่ที่ถาดนอก
อ๋อ ถาดนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ถาดนี้คือ100 บาทนะคะ
จะมีไก่ตัวงาม มี ไก่
อืม
เกษมทรัพย์ ไก่เศรษฐี
ค่ะ มีไก่ตัวงาม ไก่ มีพญาเสวต อ๋อ ดาบฟ้าฟื้นนะคะ อย่างนี้ก็100 บาทนะคะ อ๋อ มีเพชรเจ็ดสี
จ่ายเงินน้องจ่ายเงินน้อง
มีเพชรเจ็ดสีอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ครับก็จะสี 300ครับ
อ๋อ ก็คือต้อง
ต้องรอลุ้นครับ
รอลุ้นนะคะ อย่างเงี้ย
ลุ้นด่าง
ก็คือเพชรเจ็ดสี มีหลายใบแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่300 บาท แล้วก็มีเมืองฉิมพีนะคะ อันนี้เป็น อุ้ยน่ารัก บอนไซนะคะ อันนี้เป็นบอนไซก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ มาเลย เดี๋ยวเราเจอร้านบอนอีกแล้วนะคะ มีฟาโลไซส์เล็ก ฟาโลตอนนี้อยู่ตามตลาดเยอะแล้วนะคะ ฟาโล ก็จะมีฮองเฮานะคะ มีเมืองเกาะเกร็ดลุ้นนะคะ ลุ้นด่าง ถ้าลุ้นด่างนี้ขายเท่าไหร่คะ 1,200 บาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะ อ๋อ ราคาลุ้นด่างนะคะ ฟาโลเยอะเลย ฟาโลไซส์นี้เท่าไหร่เหรอคะ
ไซส์ใหญ่3,500ครับ
3,500นะคะ โอ้ ฟาโล
650 350
ไซส์เล็กๆลงมาก็หลักร้อยนะคะ ตอนนี้ฟาโล เราไปชมกันต่อเลย โอ้ เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ เขามีความสวยนะ ถ้าเขาขึ้นหลักแล้วเขาจะสวยมากเลยนะคะ ถ้าเงินไหลด่างขาวด่างเหลืองเนี่ย ถ้าเขาขึ้นหลักแล้วเขาจะมีความสวยมาก วันนี้นะคะ เรามาเราเจอร้านบอนหลายร้านเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ ร้านนี้เจ้าของร้าน ก็น่าจะไม่อยู่นะคะวันนี้ ธิดาแม่กองอ๋อเป็นธิดาแม่กอง วาสุกรี วาสุกรี ใครนะคะอยากมาเดินเนาะเป็นตลาดนัดนะคะก็มีทั้งวันนะคะมีวันจันทร์กับวันอังคารนะคะตลาดนัดที่นี่มาเดินได้นะคะเลือกซื้อได้ มีไม้เยอะเลยทีเดียว บอนมีไม้ด่างมีไม้ฟอกอากาศมีนะคะ ต้นนี้ เป็นกวักด่างนะคะ เจ้าของร้านไม่อยู่เนาะเดี๋ยวเราเดินเลย มาเดินเช้าๆแดดก็จะไม่ร้อนมากนะคะก็จะแบบเดินได้นะคะเช้าๆก็จะ เดินสบายหน่อย เลมอนลายแบ็คเมจิกนะคะ อะโลคาเซียเยอะเลยนะคะโอ้โห อันนั้นน่าจะเป็นอะไรอะภูด่างยักษ์นะคะ ใบใหญ่มากเลย เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ แม่ค้าอย่างนี้ขายต้นเท่าไหร่คะ
ต้นละ300ค่ะ
ต้นละ300นะคะ โอ้มีหลายใบแล้วด้วย 4-5 ใบนะคะ300อ๋อนี่ไงมรกตด่างนะคะอย่าง เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย 1,100นะคะอ๋อ มีอยู่2ก้านแล้วนะคะก้านหนึ่งก็มีประมาณ4ใบ 1,100นะคะ ร้านนี้นะคะมีไม้เยอะเลยแล้วก็มีบอนสีด้วยนะคะ มีอะไรมั่ง พญาจักรี มีพญาจักรีนะคะแล้วก็มีนพเก้าโอ้ นพเก้า แล้วก็มีหงสุวรรณมีเพชรพันล้านนะคะ มีพระพันวษามีจอมทัพเนาะ มีวังทอง มีม้าเฉียวนะคะ แล้วก็มีพระนคร สีแดงสดสวยเชียวค่ะพระนครแต่ว่าบอกนะคะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่มาช่วงเช้าๆเจ้าของร้านอาจจะอยู่ในช่วงที่ยุ่งกำลังตั้งร้านอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะ ต้องขออภัยด้วยอัปเดตไม่ได้จริงๆเลยค่ะสกนิมิตนะคะต้นนี้สกนิมิต ชมบรรยากาศกันแล้วกันนะคะถ้าเราไม่ได้อัปเดตราคาเนาะก็ชมบรรยากาศว่าที่นี่นะคะมีไม้เยอะมากแล้วก็น่ามาเดินนะคะ เสน่ห์จันดำนะคะ ราคา850 บาท ร้านนี้เขาขายอะไรเป็นผักตบ นะคะ ผักตบด่างผักตบด่างใช่ไหมคะ
ตบญี่ปุ่นด่างครับ
อ๋อ เป็นของญี่ปุ่นเหรอคะ อ๋อเป็นของญี่ปุ่นนะคะ
ต้นมันไม่โตมากครับ อันนั้นคือต้นใหญ่แล้วแต่จริงๆมีอันใหญ่อยู่อัน
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้มีฟาโลนะคะ ฟาโลแล้ว size baby อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะฟาโล
ฟาโลต้นเล็กไม้ข้อต้นละ250ครับ
ต้นราคาที่250นะคะเนี่ย บอกเป็นไม้ท่อนะคะฟาโลลูกของฟาโล โอ้บอนกระดาษนะคะเต็มเลยเงินไหลมาด่างขาวนะคะราคาอยู่ที่150 บาท150นะคะ อันนี้เป็นด่างเหลืองไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วด่างเหลืองนี้เท่าไหร่คะ ราคาอยู่ที่800นะคะด่างเหลือง โอ้เห็นอยู่ต้นเดียวตั้งแต่เดินมาเจออยู่ต้นเดียว <laughs> อันนี้ก็คือขาวหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ850นะคะ อันนี้เป็นเลมอนเหรอคะเลมอนลายเหรอหรืออะไรคะ อ๋อ เป็นอโลฮา อ๋อเป็นฟาโลนะคะ กับอโลฮา อันนี้เดี๋ยวนะ ราคาอยู่ที่250นะคะฟาโล อันนี้น่าจะเป็นบอนนาญี่ปุ่นราคา300 บาทนะคะ ริบบิ้นชาลี ทารากอนต้นละ200 บาทนะคะอาโกดิมา150 บาท อันนี้เป็นออมชมพูเหรอคะ ราคาอยู่ที่200 บาท90 บาทนะคะตอนนี้ แล้วก็จะมีภูฉลุนะคะราคาอยู่ที่50 บาท มีเพชรน้ำหนึ่งนะคะต้นละ60 บาทนะเพชรน้ำหนึ่ง รวยล้นฟ้าของคุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุง
ว่าไง
<laughs> มาไม้ไม่มีแล้วนะคะหมดไปแล้วเหรอคะ
เบาไปเยอะแล้ว
อ๋อ ไม้หมดเลยนะคะมารอบนี้ไม่มีไม้เหลือแล้วนะคะ
เหลือน้อยแล้ว
ค่ะเหลือน้อยแล้วมีแต่รวยล้นฟ้าอย่างนี้รวยล้นฟ้าขายเท่าไหร่คะ
ขายอยู่500
อ๋อราคาอยู่500นะคะ
ช่องอะไรอ่ะ ช่องอะไร
สวัสดีค่ะ ช่องพรรณภาขาเลาะค่ะ
ถ่ายแล้วนี่
ค่ะใช่ค่ะพรรณภาขาเลาะ วันนี้ชายชนสวยเลยนะคะ อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะชายชน
บอกเขาด้วย
อ๋อ ราคาอยู่700นะคะ มีรวยล้นฟ้าเยอะเลยนะคะ แล้วก็มิ่งมงคลนะคะ ราคาอยู่200
ขายไหมครับ
ขายไหมคะ
ไม่มีคนรู้จักก็ดูอยู่
อ๋อ
บ่อย
แม่ค้าแอบอยู่นะคะ แม่ค้าแอบนะคะ มีบอลสวยเลยนะคะ ส่งออนไลน์ไหมคะอย่างเงี้ย
ขายที่
อ๋อค่ะ ถ้าอยากชมไม้ก็ต้องมาที่นี่นะคะ สนามหลวง2เนาะ อันนี้เป็นพระนครเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวยนะเนี่ย ต้นนี้เท่าไหร่คะ
1,200
1,200 ราคาอยู่ที่1,200นะคะ แต่เขามีความสวยคือเขาฮาร์ปนะคะ แดงเยอะเลยนะคะ อันนี้ฮาร์ปอยู่2ใบเลยสวยมาก ราคาอยู่ที่1,200นะคะ แต่แม่ค้าไม่ได้ส่งออนไลน์นะคะ ขอบคุณนะคะ
มีหลายตัวครับ มีปีมะโรง
อ๋อ
กระบี่ในร้อย
อันนี้เป็นกระบี่ในร้อยเหรอคะ แล้วอย่างนี้เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อผมเปิดอยู่2,000ครับ
ราคาอยู่ที่2,000นะคะ แล้วก็จะมีเมืองใหม่นะคะ โอ้
จังหวัดมุกดาหาร
มีแสงประภัสสรไหนคะ เมืองมุกดาหาร
อันนี้ครับ
อ๋อ เป็นไม้ป้ายไม้ด่างเหรอคะ
ใช่ครับไม้ป้ายครับสับจังหวัดครับผม
อ๋อ มุกดาหารนะคะ
อืม
เท่าไหร่คะ อย่างเมืองมุกดาหาร
มุกดาหารเปิดอยู่2,000ครับผม
ราคาอยู่ที่2,000นะคะ แล้วอะไรคะที่ป้ายๆอย่างนั้นน่ะ
อันนั้นมหาชัยครับ
อ๋อ มหาชัย
เมาได้เลยค่ะ คนขายนี่นะคะ ไม่ใช่คนสวย
อันนี้ขายออนไลน์ไหมคะ อย่างเงี้ย
ขายครับผมมีเฟซครับ
อ๋อ มีเฟซใช่ไหมคะอ๋อ
ในต้นวัดต้นเชือก
ขอชมหน้าเฟซหน่อยได้ไหมคะ จริงๆพ่อค้าค่ะ จริงๆพ่อค้าที่ร้านนี้ไม้เขาสวยมากนะคะ แต่ว่าเราอาจจะอัปเดตไม่ได้หมดเนาะ มีเมืองเกาะเกร็ดให้ชมนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะ นี่นะคะ ให้ชมเขาสวยเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวขอหน้าเฟซพ่อค้านะคะ ก็คือนายต้นนะคะ วัดต้นเชือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปชมเฟซได้เนาะ
ใช่ครับอัปเดตทุกวัน
มีไม้ ก็คือมีไม้อัปเดตให้ชมตลอด
ครับผม
แล้วก็พ่อค้าเขาส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ท่านไหนที่สนใจไม้เนาะร้านนี้
นั่นแหละครับออเดอร์วันนี้ยังไม่ได้ไปส่ง
อ๋อ มีออเดอร์ อันนี้เป็นสุนทรภู่ ขายเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
560ครับ
ราคาอยู่ที่560นะคะ ใครที่ยังไม่มีเนาะสุนทรภู่เดี๋ยวจะให้ชมต้นแม่นะคะ ถ้าโตมาแล้วนะคะเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ย ต้นแม่เขา อันนี้เป็นอะไรคะอย่างเงี้ย
จอมทัพครับผม
อ๋อ ตอนนี้จอมทัพราคาอยู่เท่าไหร่คะ
เนี่ย150ตั้งกระบะ
150
เนี่ยต้นละ150
ตอนนี้ราคาแบบโอ้โหน่าเอฟมากนะคะ150 บาท ของคุณป้ามีชวนชมกับ อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะป้า
200
ราคา200นะคะ ตอนนี้โป๊ยเซียนนะคะ
150ตรงโน้น
โป๊ยเซียน
บาทเล็ก
แล้วอย่างไซส์เล็กอย่างนี้นะคะ150
แต่50 บาท
อ๋อ อย่างนี้50นะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ป้าทำเองหรือเปล่าคะ
ทางโน้นทำเอง
ทำเองนะคะ
นี่ก็ทั้งทำเองทั้งรับเข้ามา
อ๋อ50 บาทนะคะ แล้วอย่างนี้ก็จะ150แล้วก็อย่างนี้200นะคะ แล้วชวนชมป้าขายเท่าไหร่คะ
มันยมก็มี150
อ๋อ
180
150 180 บาทนะคะ
130
ท่านไหนที่บอกให้อัปเดตนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ ที่ตลาดสนามหลวง2มีนะคะ มาเอฟได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะป้าอันนี้เป็นตระกูลอโกดิมานะคะ ก็จะมีสำเภาทอง อย่างสำเภาทองขายเท่าไหร่คะ
100 บาทครับ
400
100
100ราคาอยู่100 บาทนะคะ อ๋อ สายอโกดิมานะคะ มีนะคะ มีให้ชมเยอะเลยอโกดิมา ก้ามกุ้ง ก้ามกุ้งโกด ฟิโลใบก้ามปู อ๋อ อันนี้ชื่อฟิโลหางหงเหรอคะ
ครับผมบ๊อบซีครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ หางหงนี่นะคะ เขาจะมาประมาณนี้เนาะ เอาเห็นแต่บางทีไม่รู้ชื่อไงคะ ค่ะ ตลาดนัดนะคะที่นี่นะคะก็มีบอนสีให้ชมเยอะเลยนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ ไม่ใช่มีเฉพาะบอนมีไม้อย่างอื่นก็มีนะคะ มีชายชนนะคะ กระถางนี้นะ เนี่ย อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 นะคะ 1,500 บาทนะคะ ราคาดีเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ท่านไหนที่อยู่แถวนี้นะ มาเดินเที่ยวตลาดนัดได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ปิดท้ายคลิปด้วยแพรเซียงไฮ้สวยๆนะคะ เนี่ย อันนี้คือกระถางใหญ่ๆนะคะ กระถางอย่างนี้นะคะ ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะ เป็นไม้จากร้านป้าเล็กที่อยู่โซน2ซอย5นะคะ แต่เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไม้สวยๆนะคะ อันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ